สวัสดีครับผมมาพบกับ เอฟ เอ็ม World นะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ ระบบ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้ประกอบไปด้วย ระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ synchronize นะครับ ในการสับเดินหน้าถอยหลัง เพลาหน้าเป็นระบบเพลาแบบเพลาตั้ง ระบบเพลาปิดนะครับ ขนาดใหญ่ ข้างหลังมี coupler ที่ต่อในการต่ออุปกรณ์เนี่ยทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ สอง ชุดอุปกรณ์นะครับผม ตัวนี้คือต่อด้านหน้าได้แล้วนะครับ เหลือต่อด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีกระบอกไฮดรอลิกช่วยในการควบคุมยกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นผาน เป็นเครื่องตัดหญ้า เป็นโรตารี่ได้อย่างดีนะครับผม ตัวนี้นี่ใบมีดด้านหน้าเนี่ยเราใช้ของ NASA นะครับผม มีโครงหลังคาเหล็กนิรภัยให้ มีโครงกันหน้ากระจังหน้าให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ราคาเนี่ยพิเศษนะครับผม ได้ด้านหน้านะครับก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม ครับ มาดูเรื่องของโครงสร้างที่แข็งแกร่งดุดันนะครับ ในเรื่องของยางหน้าที่เป็นยางที่ใช้ในการดันดินก็ดีนะครับนี่เพลาตั้งนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่าย เพราะว่ามีตัวถอดแล้วก็เพลาตั้งเนี่ยที่สามารถที่จะควบคุมการทำงานได้อย่างอิสระครับ มีกระบอกไฮดรอลิกในการบังคับเลี้ยวนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบ้านเราก็จะเรียกว่าปั๊มขาวนั่นเองนะครับ ดูเลยครับ ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับ มียางนะครับ ยางก็เป็นยางที่ใช้ในงานไร่ก็ดีงานนาก็ดีครับตรงนี้ครับ ขนาดยางมาครับผมแล้วเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ขนาดยางก็เป็นขอบ สิบแปด นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่ใช้กับรถคันนี้ครับ
ยางแปด
เป็นยางที่ขอบ สิบแปดแปดขีดสิบแปดนั่นเองนะครับผมครับก็เป็นไดชาร์จ
ยางแปดขีดสิบแปดนะครับผม ไฟตาแอล
ครับ
อี ดี นะครับ
มีไฟส่องสว่างเนี่ยก็เป็นระบบ แอล อี ดีทั้งหมดนะครับ
ยางหลังขอบสิบสาม
ไฟสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี อันนี้เวทแถมให้เลยนะครับ เวทหลังเนี่ยเราแถมให้เลยเอ่อยางหลังก็ สิบสามจุดหก ขอบ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับกับการลงน้ำได้
สามจุด หก ยี่สิบหก
ทำไร่ได้นะครับ อาจจะดูเล็กไปแต่จริงๆผมมั่นใจว่าสเปคขนาดนี้เหมาะกับการทำไร่ทำนา บางทีลูกค้าอยากได้ใหญ่ๆ แต่ลูกค้าอยากจะอธิบายว่าการใช้ยางใหญ่เนี่ยมันมากับการกินน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับ ยางใหญ่นี่ดูเหมือนดีนะครับนี่เห็นไหมครับโครงหลังคาเป็นโครงหลังคาเหล็กนิรภัยสวยงามนะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกข้างหลังช่วยในการยก นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้สองตัวให้เลยนะครับเพลาหลังเป็นเพลาแบบแกนตรงหรือเรียกว่า Pattern Gear นั่นเองครับ นี่ครับไฟสปอตไลท์ นะครับก็เป็น แอล อี ดี ครับผม ครับมาดูปีผลิตที่แผ่นเพจนะครับ เห็นเลยแล้วครับว่าก็ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดือนเก้านั่นเองนะครับส่วนน้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ประมาณสองตันไม่เกินนี้ครับ ครับกองก็เป็นกอง สองชั้นนะครับกองอากาศนี่คือกระบอก ไฮดรอลิกบังคับเลี้ยวนะครับ เราขึ้นไปดูนะครับนี่ก็คือเกียร์ high เกียร์ low นะครับ แล้วก็สี่เกียร์ด้านข้างนะครับ สี่ สอง สี่ สอง แปด นะครับ สี่ สอง แปด นี่คือ control ที่ใช้ในการบังคับ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็อีก control หนึ่งที่ใช้ต่อกับอุปกรณ์ด้านหลังได้นะครับผม ครับ ให้ control ที่ใช้เป็นที่นะครับก็คือสตาร์ทขึ้นมาที่กัน
เปิดไฟเอ่อสปอตไลท์ตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ครับ